เอสเคออตโตเรวิวบริงยูแอนอินเด็บลูอัพเดอะสองพันยี่สิบห้าเล็กซัสเซลเอ็กหกศูนย์ศูนย์เอลักชเชอรี่เอสยูวีแดทเบลน์พลังเวอร์เอเล็กแอนแอนคัตติ้งเอทเทคโนโลยีเดอะเล็กซัสเซลเอ็กหกศูนย์ศูนย์คอนติเนียลอิดเลกาซี่แอสเอพรีเมียมฟูลไซส์เอสยูวีดีไซน์ทูออฟเฟอร์แอนด์อันมัตไบรฟิ้งเอ็กเพียริเอนต์ดิสเรวิวคาบเบอร์เอเวอร์รี่ทิงพร้อมอิดดีไซน์แอนด์เพอร์ฟอร์แมนต์ทูอิดแอดวานซ์ฟีเจอร์แอนด์สเปซิฟิเคชันแมคกิ้ The 2025 Lexus LX600 b o s t a b l e and Modern Exterior with a Signature Spindle Grille, Sleek LED h e a d l i g h t and a Muscular Stand that Command Attention on the Road. The Attention to Detail in the Exterior Design Reflects Lexus' Commitment to Luxury and Sophistication. Under the Hood, the LX600 is Powered by a 3.5-liter Twin Turbo V6 Engine, Delivering an Impressive 409 Horsepower and o f f t o r q u a ช้ with A10 Speed Automatic Transmission This SUV ensures smooth acceleration and superior handling whether on city road or off-road adventure Inside the Lexus LX600 offers an opulent cabin with high-quality material and an advanced technology suite The spacious interior is adorned with premium leather upholstery, real wood a c c e n t and an intuitive infotainment system featuring a 12.3-inch screen with Lexus Interface The SUV is equipped with a Mark Levinson Premium Sound System, Wireless Apple CarPlay and Android Auto, and a fully digital instrument cluster for a seamless driving experience. Rear passengers also enjoy luxury amenities, including available reclining seats, a dual-screen entertainment system, and exceptional legroom. When it comes to safety, the 2025 Lexus LX600 is packed with Lexus Safety System 2.5. ออฟเฟอริงฟ like ีเจอร์ไลฟ์อะดัพตีฟครูซคอนโทรลเลนดี้พาร์ตัววอร์นิ่งบลลี่สปอร์ตมอนิทอเร็ตติ่งแอนด์เอสามร้อยหกสิบดีกรีคัมเมราซิสเต็มดีสแอดวานซ์เซฟตี้เทคโนโลยีพรอไวท์พีซออฟมายฟอร์ดไดรเวอร์แอนด์พาสเซนเตอร์อะไหล่แอดดิชั่นัลลี่อีทออฟโรดคาบัปบิลิตี้อาร์เอนฮานไบมันต์ดิเทรนซีเล็กครอนคอนโทรลแอนด์เอฟูลทาร์มโฟลว์วิลด์ไรซิสเต็มแมคกิ่งอีทเอเวอร์ซัตไพร์ออปชั่นฟอร์ดโอซูเลฟแอดเวน ความฟอร์ดแอนด์อินโนเวชันเดอสองพันยี sure to to ่สิบห้าเล็กซัสเซลเอ็กหกศูนย์ศูนย์สแตนด์เอาต์อินเดอะลักชัวรี่เอสยูวีมาร์เก็ตเวลท์ยูลูคิงฟอร์เอแฟมิลี่เฟรนลี่เอสยูวีออร์เอไฮแอนด์ออฟโรดเบริคเกิลเดอเซลเอ็กหกศูนย์ศูนย์ออฟเฟอร์แอนด์อันพาราเรลไดฟวิ่งเอ็กเพียริเอนเมสชัวร์ทูซับสคริปตูเอสเคออตโตเรวิวฟอร์มอลอินเดป์คารีวิวสเปกเรกดาวส์แอนด์เดอะเลตทีสอัปเดตออนลักชัวรี่แอนด์เพอร์ฟอร์แมนซ์เบริ สเตตูนฟอร์มเอ็กซิทติ้งคอนเทนต์และเลตุสโลว์ยูเอทโฮนเดอะ2,25ลักซัสแล้ว X60 สู่ที่เดอะ